เมนูมาม่าไข่ตุ๋นต้มยำหมูสับ อร่อยเด้งทำง่ายมาก ใส่หมูสับเยอะๆ มาเริ่มทำกันเลย เตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ตอกไข่ไก่ 3 ฟองใส่ชาม ใช้ตะกร้อมือตีให้แตกแล้วคนให้ผสมกัน แล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วก็ใส่เส้นมาม่าลงไป เสร็จแล้วตั้งหม้อนึ่งต้มน้ำให้เดือด วางถ้วยกระเบื้องแล้วเทส่วนผสมลงไปค่ะ นึ่งด้วยไฟปานกลางใช้เวลา 25 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ทำน้ำราดกันต่อใส่หมูสับ น้ำสะอาด และเครื่องปรุงมาม่า ใส่ทั้งผงแล้วก็พริกเผาเลยนะคะ ตั้งไฟต้มให้เดือดรอให้หมูสุก ใช้ช้อนช่วยคนส่วนผสมเบาๆ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปราดบนหน้าไข่ตุ๋น เทราดลงไปได้เลย จากนั้นก็โรยต้นหอมซอยลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแดงแล้วก็ผักชี เสร็จแล้วง่ายมาก เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ